โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็วันนี้จะมาคุยกันเรื่องแฟรี่น้ำเนาะ ก็เป็นประเด็นถกเถียงกัน พอสมควร ตอนนี้ผมค่อนข้างกระจ่างกับตัวน้องแล้วระดับหนึ่งเนาะ ระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่แบบทั้งหมด เดี๋ยว อันนี้ผมที่ตั้งคอมนี้ไว้อะก็คือจะให้ดูนะว่า พัดแสงอะใช้ skill หนึ่งสามารถรี skill cooldown ได้ค่อนข้างดี แต่ว่าแค่ตัวเดียวนะ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาพัดแสง heal กาโลที่เลือดน้อยสุด แล้วดูว่า skill มันจะรีไหม อย่างนี้ ปึ้ง จะเห็นว่า skill มันไม่รี แต่ว่าพอเป็นแฟรี่ใช้ skill อ่ะ มันลดให้เยอะเลยใช่ไหม ดูนะ เห็นปะแต่ skill ของแฟรี่จะไม่มีผลกับ skill ลด cooldown อื่นๆ เห็นไหม skill หนึ่ง skill สองพัดแสงจะไม่ได้รับการลด แต่ skill หนึ่งโอเคได้ ซึ่ง skill หนึ่งมันให้ mana คืนด้วยนะ เป็น comp ที่ดีอยู่
Unable to use.
ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาก็คือการูด้าแสง ผมอยากลองอันนี้ด้วย จอกแสง จอกแสงปกติใช้ skill แล้ว ใช้ skill สองอ่ะ ถ้าปล่อยให้น้องใช้เองมันจะรี skill หนึ่งถูกไหม อย่างนี้ แล้วถ้าเกิดผมใช้ skill รี รีว่ะ อุ้ย อ้าว แต่น้องใช้ skill สองแล้วจะไม่รี skill หนึ่งแล้ว
Not enough summoner mana. Unable to use.
<laughs> ก็คือรี skill ให้ ก็คือถือว่ารี skill ให้แล้ว ใช้ skill สองเองก็เลย ใช้ skill สองเอง ปึ้ง ไม่รี skill เดี๋ยวผมให้ดูนะ ถ้าเกิดเอาแฟรี่ออก ผมใส่นี่ก็ได้ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูตอนที่จอกแสงใช้ skill สองนะครับ มันจะรี skill หนึ่ง เห็นปะมันจะรี skill หนึ่งให้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่แฟรี่ลงมาแล้วอะมันจะไม่รี ทีเนี้ยผมได้ลอง test หลาย ๆ แบบละ ไม่ว่าจะเอาเป็นการูด้าแสงเข้ามานะ อย่างนี้ การูด้าใช้ skill เดี๋ยวก่อนนะ ต้องให้นี่ใช้ skill ดิ แฟรี่ใช้ skill นะ แล้วก็ การูด้าใช้ skill มันไม่รีเห็นปะมันไม่รี แต่ถ้าแฟรี่ใช้ skill 2เองอ่ะ จะรี skill 1ให้ แต่ถ้า แฟรี่ใช้ skill 2 skill 2ด้วย เรากดใช้เอง เรากดผูกจิตเราใช้อ่ะ มันจะไม่ลดนะดูนะ เห็นปะ skill 1ของแฟรี่มันจะไม่ลด แต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้น้องใช้ skill เองอ่ะ มันจะลดอ่ะ ผมเร่ง ยังใช้ skill เร่งหลอดได้นะครับ แต่ว่าจะให้มันลดไปเลยทันทีอ่ะไม่ได้ อ่ะ อีกนิดนึง เดี๋ยวดูนะ น้องใช้ skill อ่ะ เดี๋ยวผมใช้ skill ให้ใหม่ ปึ้ง เห็นปะมันจะมารีหลอดแรกด้วย แล้วก็ทุกตัวในทีมก็จะได้รับการรีด้วยนะครับ เนี่ย ไอ้พวกหลอด heal อย่างเงี้ยจะได้รับการรีด้วย อ่ะ เดี๋ยวดู เนี่ย เห็นปะแต่ว่า skill 1ของการูด้าก็จะรีไม่ได้นะ เป็นปกติ อ่ะ อันนี้คือ ต้องบอกว่าโดยสรุปแล้วอ่ะ แต่ว่าในทีมที่มีแฟรี่ไม่สามารถใส่ อย่างอื่นที่เร่ง skill ได้เลย นะ แต่ต้องบอกว่าตัวน้องเองก็รี skill ให้ถึง 40% แล้วอ่ะ มันก็เยอะ แล้วมันให้ ultimate ด้วย ส่วนไอ้ตรงเนี้ยความหมายของมันอ่ะ ไม่ได้มีผลกับศัตรูอะไรเลยนะ มีผลกับเราอย่างเดียวเลยก็คือตัวเนี้ย cooldown ตัวเนี้ย แล้วก็ ultimate gauge อันเนี้ยยังได้รับผล จากฝั่งนี้นะครับ 100% อ่ะ เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดู เอาแวมไฟมา แวม เอาอยู่ไหนวะ อ่ะ เดี๋ยวผมใช้ ulti ไปก่อนนะ
Insufficient range.
ปึ้ง ตอนนี้ ulti หมดแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ ใช้ skill น้อง 1 ที 2 ที 3 ที 4 ที 4 ที อ่ะ ulti ไป ulti ทิ้งไป
Insufficient range.
ulti ทิ้งไป อ่ะ แล้วเดี๋ยวดูนะ skill นี่จากศูนย์แล้วนะ 1 2 3 4 5 เอ้ย 6 ทีว่ะ ทำไม 6 ทีวะ แต่ตอนเล่น อ๋อ เหมือนถ้าอยู่ในผลของแวม ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย คือไม่แน่ใจตัว mechanic นี้นิดๆนะ คือผมรู้สึกว่าถ้าเกิด อยู่ใน ulti ของแวมอะ ไอหลอด ultimate มันขึ้นช้า เดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่ะ เดี๋ยวผมเอาแวมออก มาดูตรงๆ อ่ะ นี่หลอดไม่มีนะ หลอดไม่มี 1 2เห็นปะ3ทำไมรอบแรกมันขึ้นน้อยๆวะ หรือต้องกดใช้เองเหรอ งงแท้ อ่ะ4ประมาณนี้ ถ้าอยู่ใน arena ใช้แค่3ที ซึ่งที่ test ไว้อะใช้3กด3ครั้ง skill 3ครั้งทั้งหมดนะ in total 3ครั้งเหมือนกัน ก็ ต้องบอกว่าถ้า 15% เนาะ6 5 36 1 6ถ้า6ครั้งอ่ะมันคือ90ป่ะ มันคือ 90% ถ้ามันไม่ได้มีผลจากไอเอฟเฟกต์อันเนี้ย 100% อ่ะยังไงก็ไม่มีทางได้ ultimate ใน6ครั้งเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่ สูงสุดคือ6ครั้งแล้วมันได้ ซึ่งมันอยู่ในผลของไอแวมนี่ด้วยแต่พอไม่ได้อยู่ในผลของแวมคือผมไม่มั่นใจจริงๆนะว่ามันคือยังไงแต่ว่า ในปกติแล้วกดประมาณ3ใน arena 3ครั้งนอก arena 4ครั้งอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะ ก็ถ้า4ครั้ง3ครั้งมันคือจาก15บวก 100% อันเนี้ยมันคือ 30% 3ครั้งคือ 90% 4ครั้งก็ 120% ก็ตัวเลขก็ตรงนะว่าไอเนี้ยมันมีผลซึ่งหมายความว่าตัวเนี้ยมันจะมีผลกับ อย่างอื่นด้วยอย่างเช่น เราใช้แวม
Insufficient range.
อย่างเช่นนะเราใช้แวมลงมา ulti อ๋อช่างมัน เราใช้ skill เนี่ย มันก็จะเพิ่มหลอดเห็นปะมันเพิ่มหลอด
Unable to use.
มันก็จะมีผลเห็นปะใช้ skill เนี่ย เวลามันเพิ่มไอ้พวกนี้มันก็จะมีผลด้วย
Unable to use.
นะ ก็คือมีผลทั้งหมด ทีนี้ เดี๋ยวผมมีคลิปที่ test กับคนที่เล่นโพแสงตอนเล่นใน arena นะว่าใครเร็วใครช้ากว่ากันยังไงบ้าง อันนี้ก็คือเอาเป็นว่าเฉพาะในทีมตัวเองที่ยังไม่รวมโพแสงเนี่ย ผลที่ได้ก็ สำหรับตัวผมนะผมมองว่าผมค่อนข้างพอใจนะ แต่ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ไปใช้จริงในสนาม arena เดี๋ยวผมขอเปิดคลิป แป๊บหนึ่งนะครับ คลิปไหนวะ คลิปจะมีเสียงของเพื่อนผมด้วยนะ แต่พูด โอ้เมื่อกี้กดผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเปิด อันไหนวะ อันนี้โอเค โอเค
เสียงมันไม่เข้าใช่ไหม
เข้า <laughs>
อ๋อ
เออมันต้องแบนอาวุธอีกเหรอเนี่ย
เอาแบนน้ำก็ได้วะ
เดี๋ยวผม ลดเสียงคลิปแล้วกันนะ
ครับปกติอะของแบรนด์มือแต่
ไม่เป็นไร ก็จะเป็นเสียงผมคุยกับเพื่อนผมตอน
ไม่
ใช้อะไร
test นะว่าแบบเราจะเลือกอะไรยังไงกันนะ
ได้ใช้ละ
ก็ เราก็เลยเลือกเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเรา set up แบบนี้ ให้ใช้แค่โพแสงกับ fairy น้ำเนาะ ใน ตอนเล่น ซึ่งตัวอื่นเราไม่สน แล้วเราก็จะให้คีน่าทั้งสองตัวใช้ skill ได้เต็มที่เลย เพราะว่าคีน่าใช้ skill จะมีการได้ mana เด้งทุกครั้งที่ใช้ skill มีโอกาสได้คืนเนาะ ซึ่งโพแสงมีความสามารถในการเร่ง skill summoner ด้วย ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ ultimate ได้เร็วขึ้นจากการ skill ได้บ่อย ได้เร็วกว่า การได้ mana เยอะกว่า คือโพแสงใช้ mana 4 fairy น้ำใช้ mana 5แต่โพแสงเร่ง 20% fairy น้ำเร่ง 30%ถ้านับตาม mana แล้วอะ fairy น้ำจะ re ultimate ได้เร็วกว่าโพแสง แต่ มาดูกันว่าใช้จริงเป็นยังไง อย่างเดียวนะ พี่กด fairy น้ำอย่างเดียว อ่ะ อันนี้ก็คือคุยกันนะว่าให้กด
กด
fairy น้ำอย่างเดียวนะ
ทุบด้วยกดทุบไปด้วยเพราะว่ามันได้มานา
เราให้เขากดโพแสงอย่างเดียวนะ
ของผมมัน
นี่กดไปแล้วสองทีเนาะ ใช่ปะวะ
ไม่เป็นไรตีตีตีกันเดี๋ยวมันก็
ทีเดียวดิ
อย่าง
ใช่ปะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนับเดี๋ยวนับ
เดียวนะพี่กด fairy น้ำอย่างเดียว กด
ฝั่งเขาก็ไม่สับตัวนะ
ทุบด้วยกดทุบไปด้วยเพราะว่ามันได้มานา
เพื่อความแฟร์เนี่ยเขากดหนึ่งครั้งแล้ว ผมเพิ่งกดครั้งแรก
ของผมมัน
นี่กดคนละครั้งนะ
ไม่เป็นไรตีตีตีกันเดี๋ยวมันก็ น่าจะฮิวได้อยู่แล้วไหม
ครั้งที่สองของโพแสงครับ ครั้งที่สองของ fairy น้ำครับ
อืม
อืม
โพแสงกดได้เร็วกว่าเห็นไหม
เดี๋ยวพี่ตีตัวไหนดีวะเนี่ยไปตีแกะก็ได้วะ
เนี่ย เขากดครั้งที่สามแล้ว ผมยังขาด mana อยู่
เนาะ
เนี่ยเขา ulti ลงครั้งที่หนึ่งแล้ว
โอ้โหโพเร็วกว่า เร็วกว่านิดนึง
fairy สามครั้งเหมือนกัน ใช้ skill สามครั้งเท่ากันกับโพแสงเลยครับ
เร็วกว่านิดนึง
ของพี่กดกี่ที
ก็ใช้ ulti เท่าเท่ากัน โดยที่โพแสงเร็วกว่านะ
ตีกี่ที
เพราะว่า mana เขาเร็วเขา gen ได้เร็วกว่า
สามปะ
เนี่ยเขา
ของผมมันสามทีอ่ะ
ulti แล้วนะ ครั้งที่สองแล้วนะของโพแสง
โอ้แต่คือไอเนี้ยมันเกือบเต็มเว้ย ถ้าพี่สับไปใช้ตัวอื่นที่ใช้
แต่ผมยัง
mana แค่สามอะตอนนี้พี่ก็ตีได้แล้วแต่ว่าพอ
คือตอนนี้หลอดมันใกล้เต็มนะ อย่างที่เห็นหลอดมันใกล้เต็มแล้ว
จะใช้ mana ห้าอย่างเดียวมันก็มันล้นหลอดอะ
ถ้าเกิดผมใช้ตัวอื่นอ่ะ มันก็ ulti แล้วไง อันนี้โพแสง ulti อีกแล้วครับ เป็น
มันเร็วกว่าเยอะเลยนะ
โพแสงที่เขา ulti ไปสามรอบแล้วป่ะ เราเพิ่งสองรอบ
โพแสงเร็วกว่า
แล้วเดี๋ยวมันจะ
อืม
ค่อยๆขยับ
เพราะว่ามัน re-skill มัน
สุดท้ายแล้ว
re-skill summoner ด้วย
ผมดูไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายแล้วอะยาวๆเนี่ย กลายเป็นว่า โพแสงอะสามารถ ใช้ ulti หกครั้งกับ fairy น้ำสามครั้ง ประมาณนี้ คือจะเป็นโพแสง ulti สองครั้ง fairy น้ำ ulti หนึ่งครั้ง เวลาใช้จริงจะเป็นประมาณนั้น หมายถึงว่าถ้าเกิดเรากดแต่ skill ที่เร่ง ultimate ที่เร่งหลอด ulti นะ แต่ถ้า fairy น้ำคุณเล่น ใช้ skill 2ที ใช้ skill ของ fairy น้ำ2ที แล้วคุณสับไปใช้ skill 3 mana ตัวอื่นอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเร็วกว่านั้น อาจจะไม่ถึงกับ2ต่อ1อย่างนี้ ซึ่ง ในทางกลับกันโพแสงก็มีโอกาสทำได้เหมือนกัน ซึ่งผมไม่มีโพแสงในมือผมเลย test ให้ดูไม่ได้ แล้วผมก็ได้ทำการ test กับพวกที่ มี skill เร่งเนาะ ซึ่งผล test ออกมาฝั่งเขาอะ บอกว่า skill ปกติ แปลว่า passive ของ fairy น้ำไม่ได้มีผลอะไรเลย อันนี้ผม test ให้ดูเพื่อให้ไขเป็นการไขข้อสงสัยของเพื่อนๆหลายๆคนแล้วกันเนาะ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งที่ว่าจะ test แต่มันไม่มีให้ test ก็คือพวก นึกว่าผมนึกว่ามันมีพวกที่ ทำให้ skill เราแบบ cooldown มันเด้งถอยหลัง แต่เหมือนไม่มีนะ ก็เลยไม่ได้ test อะไร แล้วทีนี้ผมก็เลยมา test ที่ตัว fairy น้ำอย่างเดียวว่าไอ้ skill เนี่ยสรุปแล้วมันมีผลอะไรบ้าง ก็ตอนต้นคลิปที่ผมทำให้ดูเนาะว่าจิ้งจอกน้ำก็ re skill ไม่ได้นะครับ ถึงเป็นคำว่า re skill อันเนี้ยมันก็คือการ re cooldown 100% ของ skill หนึ่ง ก็คือถ้าใช้ skill 2ปุ๊บ โดยที่น้องใช้เองเนาะเราไม่ต้องผูกจิตอะถ้าเราไม่ผูกจิตอะน้องใช้เองอะมันจะ re skill ของ skill หนึ่งทันที แต่ถ้ามี fairy น้ำอยู่ในทีมจะไม่ทำการ re skill ให้ รวมถึงสลัดน้ำ ก็ไม่ re อ่ะเมื่อกี้ผมมี test สลัดน้ำให้ดูยัง อ่ะสลัดน้ำแล้วก็ การูด้าแสงอยู่ไหนวะการูด้าแสงอ่ะ นี่นะ ผมใช้ skill ไปก่อนให้มันติด cooldown เดี๋ยวดูนะการูด้าใช้ skill เร่ง ใช้สิ เนี่ยเห็นปะว่ามันไม่เร่ง สลัดน้ำเนี่ยใช้เมื่อกี้ใช้ skill เร่งนะก็ไม่เร่ง กดใช้มือก็ไม่เร่งกดใช้มือก็ไม่เร่งแต่ถ้ากด ที่ fairy
Not enough summoner mana.
จะเร่ง อันนี้คือความหมายของ
Unable to use.
passive ของ fairy ถ้าเกิดเอาออก ถ้าเอาออกก็คือเร่งได้ปกติ skill heal เดี๋ยวผมจะกด เดี๋ยวให้สลัดน้ำใช้ skill ก็ได้ เดี๋ยวผมกด skill เร่งนะ เห็นปะมันก็เร่งได้ปกติเร่งมันจะเร่งแค่ skill ที่ไม่ใช่ skill เร่งนะ แบบ skill 2ของสลัดอ่ะมันมีการเร่ง skill ด้วยเพราะฉะนั้นการใช้นกเร่งอ่ะมันก็จะไม่เร่ง skill สลัดน้ำอันนี้คือเรื่องปกตินะครับ ไม่เกี่ยวกับ passive อะไรทั้งสิ้นเป็นเรื่องปกติของเกมนี้ นะก็โดยสรุปแล้ว พอมี fairy น้ำมันก็จะไม่เร่งอะไรเลยสัก skill เดียว ต้องเร่งด้วย skill ของ fairy น้ำเท่านั้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ เจอแล้วมันไม่ได้พิมพ์บอกไว้แต่ก็คือน่าจะต้องเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจกันเองอะนะ ก็คือ skill 1ของ fairy ติด cooldown แล้วถ้า fairy ใช้ skill 2เอง มันจะรี skill หนึ่งให้ แต่ถ้าเรากดใช้อย่างนี้ มันจะไม่รี skill หนึ่ง โอเคนะ ตามนี้ตามนี้ เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีหนึ่งปึ้ง เห็นปะ skill มันไม่รี skill หนึ่งของ fairy มันไม่รี โอเค fairy น้ำก็ประมาณนี้ครับ ทั้งหมดประมาณนี้เนาะ ด้วยความเห็นส่วนตัวผมแล้ว ผมคิดว่า ใช้แทนโพแสงได้ไหม ผมว่าใช้แทนได้ มันจะเร็วเท่าโพแสงไหมคงไม่ แต่ว่ามันต้องบอกว่าทำให้ทีมมันก็ไม่ได้บางขนาดนั้น เพราะโพแสงมันลดเลือดตัวเอง เพื่อเร่ง skill ถูกปะแต่ว่า fairy น้ำอ่ะมันเป็น heal เราได้เร่ง skill ด้วย ข้อเสียที่ต่างกันอีกก็คือ fairy น้ำไม่มีเร่ง skill summoner แต่ว่าโพแสงมีเร่ง skill summoner นะ ก็ตามนี้เลยเราไปดูโพแสง <coughs> โพแสงมันเร่ง ulti 20%แล้วก็ลด cooldown ของ monster 40% 40% นี้เท่ากัน แต่เขาเร่ง skill ของ summoner 80%เยอะมาก แล้วก็ reduce HP 10%ซึ่งข้อดีของ fairy น้ำจะเป็น heal 1ตัว 10%เฮ้ย ไม่ใช่ 10% heal 1ตัวที่อะไรนะ 55%ของ max HP มันถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวพูดผิดอีก จำไม่ได้ มาดู skill ดิ 30% 55% ถูกละโพอ่ะ ก็รวมๆผมมองว่าโพแสงดีกว่า เพราะว่าโพแสงใช้ mana 4เรื่องการรี skill summoner ผมอาจจะให้เป็นคุณค่าของการหักกับ หักเลือด แต่ว่า fairy น้ำได้ heal แล้ว ultimate gauge อะ fairy มันให้ 30%ผมหักล้างกันตรงนั้น แต่ว่า mana โพแสงอะมันใช้แค่4 fairy ส่วน fairy อะมันใช้5ก็ต้องบอกว่าก็ด้อยกว่านิดหน่อย แต่ถามว่าคนที่ไม่มีโพแสงอะใช้ได้ไหมผมว่าใช้ได้ แล้วก็ใน RTA สักครู่นะครับ <coughs> โอ้ยคันคอ ใน RTA อ่ะมันจะพูดอะไรว่าลืม ลืมจริง อะไรวะ อ๋อ เอ๊ะ ลืมไปเลย ไอ้ปุ๊บลืมเลย คือ อ๋อ ใน RTA อ่ะ ถึง ulti น้องจะไม่ได้เร็วเท่าโพแสง แต่ก็ยังเร็วอยู่ คีหน้าลมใช้กับน้องผมว่ายังเร็วอยู่ ไม่ได้ต่างจาก feeling ตอนเจอโพแสงเลย ที่แบบคีหน้าแม่งปีกฟ้ารัวๆเลยอะฮิวปีกฟ้าล้าง debuff heal ปีกฟ้าล้าง debuff รัวๆจาก ulti คีหน้าลม ซึ่งน้องก็ไม่ได้ทำให้ skill คีหน้า ulti ช้าจนใช้งานไม่ได้ขนาดนั้นนะ ผมลองเอาไปตีบ้านให้ดูเลยไหม คือมันเวล70แล้วของยังแบบกระหลงโป้งอะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะ ไปตีใครได้นะ โอ้นี่มีกำลาบ มีระวังนะ เพราะว่าน้องรี skill ได้มันอาจจะโดนกำลาบได้ ไม่รู้ตีใครดีอ่ะ โดนลิงแสงฆ่าก่อนนะ อ่ะลองดู โอ้รู้แล้ว แค่จะลองให้ดูว่า skill มันเร็วยังไงงั้นผมก็มาลองในนี้ได้นี่หว่า ใช่ไหม ใช่ จริงๆเราก็มีตัวล่อเสือลองของจริงไปเลยก็ได้มั้ง เนี่ยแล้วก็โอเคอย่างนี้ ลิงแสงกับ อยู่ไหนวะแฟรี่ แบบนี้ไหมอาวุธลม รอดไหม เดี๋ยวก็รู้รอดไม่รอดอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูว่าถ้าเล่นจริงแล้วมันจะ ulti เร็วประมาณไหนแล้วกันนะ <coughs> คือผมก็จะไม่ได้บังคับน้องแต่แรกนะจะให้น้องใช้ skill เองไปก่อนรอบหนึ่งเอ้าเขายังใช้ประดับปีกกันอยู่ ผมเองก็ใช้ประดับปีกอยู่ ไม่มีทรัพยากรไปเปลี่ยนน่ะ รี skill หนึ่งครั้ง ทำไมมันขึ้นเกรดน้อยๆวะ เฮ้ยเอา auto ออกโหเสียเลย
Not enough summoner mana.
เสีย เลย เพราะว่าทำไมมัน mana หาย
Unable to use.
เนี่ยเห็นปะเกรดเกือบเต็มละ ผมอาจจะมาใช้ skill ลิงแสงแทนก็ได้มันเนี่ย4 mana น่าจะได้ ulti เลย เนี่ยเห็นปะ แล้วก็ปีกมา โอ้เขาก็ปีก
Not enough summoner mana.
เดี๋ยวก่อนนะ skill มันจะได้ cooldown แล้วไงเดี๋ยวผมรอให้มันใช้เองก่อน น่าจะยังยืนไหวอยู่อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้เห็นปะ แล้วก็เอาดิเอาดิเอาดิลิงลิงลิง ไป ล็อกขาไปดี ถามว่า ulti เร็วไหมมันก็เนี่ยก็ดูดิหลอดมันก็พุ่งเป็นก้อนอยู่ นะ
Not enough summoner mana. Unable to use.
เนี่ย ulti ไป ลิงล็อกก่อนปึ้งแล้วก็ล็อกอีกทีนึง โอ้ยเขาปีกเขาอะไรมาเต็มเลย ใน skill cooldown ก็คือเวลาเล่นก็ต้องสังเกต skill cooldown เนาะว่าเราจะใช้จังหวะไหนก็ต้องวางแผนดู จริงๆแล้วเนี่ยเรารอให้ cooldown มัน ขึ้นไปเองก็ได้เนาะจริงๆผมว่าใช้อาวุธไฟน่าจะเดือดกว่าว่ะ เพราะว่าอาวุธไฟ skill 2มันเร่ง skill ใช่ไหม เนี่ยอะ เล็งไปเลย2ทีอย่างนี้ ulti ถามว่า ulti ไวไหมอ๋อมันก็ได้อยู่นะ ตายก่อนไหมเนี่ยตายก่อน ไม่ทันใช้เลย skill มีบ้านไหนให้ลองอีกอะ ลิงแสงพาราโอ้โหไม่อยากเจอพารา อ่ะอันนี้แล้วกัน ลองดูอาจจะแพ้แต่ก็อย่าไปซีอาวุธมืดด้วยลิงแสงผมบินไปก่อนเลยอย่างงี้ เอา auto ออกก่อนโอ้โหเสียเลย เร่ง skill โอ้โห
Not enough summoner mana. Unable to use.
ตายดิ ตายก่อนไหมหนา รอดเว้ย
Unable to use.
เอ้า โดนสตัน เยี่ยมยอดไปเลย จริงๆก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เราโดนห้ามหิวแล้วเราแบบไม่ยอมใช้
Unable to use.
เรามัวแต่แบบ ขอเล่นเกตเล่นเกตอยู่แม่งไม่ได้บอกว่าวะจะตายเอา จริงๆใช้แบบนี้ก็ไม่ต้องสนใจมากก็ได้ดูดิอันตีอะไรอะทันไหมไม่ทัน เฮ้ย
Not enough summoner mana.
ไม่โอ้แต่พอเจอวุธมืดไม่มีปีกก็คือเจ็บอะ เจ็บ ถ้าจะแพ้ เล่นเกต
Not enough summoner mana. Unable to use.
ผมจะเปลี่ยนเป็นอาวุธมืด แล้วผมจะแพ้ เอื้อ ไม่รอดฮะ
Unable to use.
ก็แลดูจะ หรือว่าผมใช้ ตัวน้องไม่เป็นวะแต่พอใช้มานา5ก็รู้สึกอึดอัดนิดๆนะ อ่ะลอง โอ้แต่เมื่อกี้ อาร์คน้ำผมมันตัว เป็นตัวกันเสือเจอออเบียก็น่าจะ แต่มันก็ ไม่ใช่ข้ออ้าง เฮ้ยลืมเปลี่ยนอาวุธ อ่ะเร่ง skill ไปก่อน skill เอ๊ะ เมื่อกี้ เอ้า auto โถเอ้ย ulti มา
Not enough summoner mana.
ตีเขาไม่เข้านะเนี่ย เอื้อ เจ็บ เฮ้ย ทำไมฮิวไม่ขึ้น ตาย ฮะชิบหาย
Unable to use.
เอื้อ แก้เกมได้ไหม เอาโดนยั่วยุอยู่
Unable to use.
โดนใบยาวๆเลยเว้ย โดนใบยาวจริง คือไม่ทัน เอ้ย ชุบไม่ได้ ตาย จบจบจบ <laughs> คือความบางของแฟรี่น้ำไม่ใช่เหตุผล เนี่ย คือแฟรี่น้ำไม่ได้ตายด้วย มันไม่เหมือนโพแสงจริงๆอ่ะ หรือว่าผมใช้คู่กับลิงแสงไม่ได้วะ มันยังไงวะเนี่ย ต้องไปหัดใช้ก่อน คือเวลาเล่นมันก็ต้องแบบเอาไปฝึกอ่ะ ไม่รู้ตีใครแล้วเนี่ย ผมมีโรคกลัวพาราแสง เจนอสก็น่ากลัว มันพลาดที่อะไรวะ damage ไม่พอ เพราะว่ามันเป็น sup 2เราก็ sup หรือว่าผมกลัวเกินไปวะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นสไตล์โพแสงมันก็ต้องเล่นแบบประมาณนี้ป่ะ damage 1แล้วก็เป็นตัว heal ซึ่ง ulti ลิงแสงก็น่าจะแรงแล้วนะ หรือแรงไม่พอ เจนอสเหรอ ก็ตามเนื้อผ้าแล้วกันนะ อย่างที่เห็นผมก็ test ให้ดูอย่างที่เห็น แล้วก็ใน PVE อ่ะใช้ได้อยู่แล้วนะ ก็คลิปก่อนก็มีลอง test ใน PVE ให้ดูไปแล้ว ก็กลับไปดูที่คลิปก่อนได้ คลิปที่กาชามั้งหลังจากกาชาเสร็จผมมีลองใช้ดูอยู่ ก็โอเคนะ ค่อนข้างน่าประทับใจ แต่ใน PVP ยังรู้สึกแม่งๆอยู่ เดี๋ยวต้องไปลองศึกษาเนาะว่าจะใช้น้องยังไงดี คือพอ skill มันใช้ 5 mana แล้ว cooldown 30 วิอ่ะ มันรู้สึกแปลกๆ มันรู้สึกแปลกๆไปเลยอ่ะ มันไม่เหมือนโพแสง ยิ่งมันไม่มี
ลด cooldown ของ summoner ด้วยอะ กลายเป็นว่ามันไม่ค่อยคล่องมือเท่าไหร่แฮะ หรือว่าเราต้องถือว่าไอการได้ Ultimate Gauge อะเป็นโบนัสไป แล้วก็เอาน้องมา heal เป็นหลัก เนี่ยมันลบ Harmful F มันลบ debuff ได้ แล้วก็ heal ได้ แต่ก็เป็น target เดียว นี่ heal หมู่ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ก็มา test ให้ดู ก็นี่ก็เป็นวันแรกที่น้องเพิ่งเข้ามาเนาะวันที่อัดคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดมีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันติชมกันได้นะครับ ว่า น้องใช้ยังไงผมใช้ผิดวิธีหรือ มีความคิดเห็นอะไรยังไง หรือผมพูดอะไรผิดไปก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย